รูโตะย่างล่างแยก โอเคทุกคนมา หรือเราจะขี่ย้อนศรขึ้นไปนะทุกคนเอาไหม เดี๋ยวเราจะขี่ย้อนศรขึ้นไปแล้วกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะผมออกนอกโลกหรือเปล่าเนี่ยโอเค มาดูกันนะผม1 2 3 let's go ยาฮูไปครับ ยกล้อไปเลยแล้วกัน <laughs> อีกแล้วทุกคนเอารถไปอยู่อีกแล้ว นั่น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  holy shit ไปเลย นารูโตะ คนไทยอยากเห็นนารูโตะบินได้ไป ผมจะถึงแล้ว วิ่งจำปอกทุกคนเยี่ยม สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น แห่ท้องฟ้าทุกคน โอ้โห คิดดูว่ามันจะแรงขนาดไหนทุกคนโอ้โหดูนะผมออกมานอกโลกกันเลยทีเดียวนะผม